สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mister K วันนี้ครับมีกาชาใหม่ครับมาอีกแล้วครับเป็นข่าวสารนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมลืมว่าผมยังไม่ได้รีวิวกาชานี้ พอดีเมื่อเช้าพอทำคลิปเปิดตั๋วฟรีเสร็จแล้วแบบว่าหัวร้อน <laughs> หัวร้อนก็เลยลืมทุกอย่างไปเลย ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ดูไปดูซะ จะได้เห็นว่าผมหัวร้อนแล้วเป็นยังไงนะครับ ซึ่งข่าวสารของกาชานี้ก็คือเป็นกาชาพิเศษเนาะหรือกาชาของนิยายนะครับ ซึ่งกาชานี้ก็จะมีไอ้เจ้าอ่าซาเอลอพอลโลแกรนสตาร์คแล้วก็อาโลนิโลเนาะ อาโลนิโลโอ้ยชื่อมันเรียกยากเหลือเกินลิ้นจะพันกัน ผมขอเรียกว่าเจ้าหมึกนะครับ เจ้าหมึกนะ ก็กาชานี่เป็นกาชาพิเศษนะครับ ที่ตัวละครสามตัวละครนี้สามารถหาได้จากกาชานี้เท่านั้น จากตั๋วฟรีจากกาชาปกติไม่มีนะครับ ซึ่งกาชานี้ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ถึงวันที่ สาม นะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสาม เนาะ ในกาชานี้ก็จะมีตัวละครประมาณนะครับ มี เก้า ตัวนะครับ เรามาเริ่มจากตัวละครตัวแรกครับ อูรุรุจังครับ อูรุรุจังนั้นเป็นสายตีธรรมดา แล้วก็เป็นสายตีแบบระยะไกลเนาะ อ่า เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆ คือดู skill การโจมตีสิ เป็นการปาไอ้เจ้ากรเนี่ยออกไป ค่อนข้างจะโคตรตลกอะ่ะ และก็ดูสวยงามครับ ผมชอบนะ แล้วก็มีปีกด้วย มีปีกด้วย ผมชอบปีก <laughs> ผมชอบปีกเล็กๆเนี่ย ก็เป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะน่าสะสมมากๆ skill อาร์บีก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดาตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ก็เป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ตีค่อนข้างจะแรงใช้ได้อยู่ แล้วก็ skill ที่สองนั้นจะมีผลของการฮิวเลือดได้ด้วย ก็เป็นตัวละครที่เป็นสาย support ก็ได้ตีธรรมดาก็แรงนะครับ ก็น่าสะสมอยู่ เอาไปสักอ่าเจ็ดคะแนนแล้วกันนะ เจ็ดคะแนนนะครับ ซึ่งอันนี้คือ เจ็ดคะแนนนะ แต่ถ้าผมจะให้คะแนนความน่ารักอ่ะ ผมจะให้ไป สิบคะแนนนะครับ <laughs> คะแนนความเก่งกาจผมให้ เจ็ดคะแนนนะครับ แต่ความน่ารักเอาไป สิบคะแนนเนาะ อูรุจังครับ ต่อไปครับลิลูกาครับลิลูกาก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะน่าสะสมมากๆครับน่าสะสมนะ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่พอเล่นได้เป็นสายตี skill ครับ สายตี skill ตีแบบระยะใกล้นะครับ ซึ่งก็เอาไป เจ็ดคะแนนครับ แค่ เจ็ดคะแนนพอนะครับ เพราะเป็นตัวละครที่น่าสะสมและก็พอเล่นได้ แค่พอเล่นได้นะครับ แค่พอเล่นได้นะ ไม่ถึงกับเก่งกาจนะครับ แค่พอเล่นได้ แต่ก็ความน่าสะสมนั้นค่อนข้างจะน่าสะสมนะครับ เอาไป เจ็ดคะแนนนะครับ ต่อไปครับลูเคียจังครับลูเคียจังก็เอาไป เจ็ดคะแนนครับ เช่นเดียวกันนะครับ เจ็ดคะแนนเลย ซึ่งลูเคียนั้นมีข้อดีและข้อเสียก็คือ skill link ครับ skill link ก็คือถ้าหากเลือดเต็มครับจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองด้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลือดลดไปแค่หนึ่งครับ พลังโจมตีตรงจุดๆนี้ก็จะหายไปนะครับ ซึ่ง skill การโจมตีของลูเคียนั้นจะมี skill ที่สองครับคือการ buff เกราะนะครับ skill สอง buff เกราะได้ด้วยก็ถือว่าดีนะช่วยเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นได้เหมือนกันเลยเล่นได้น่าสะสมนะครับลูเคียจังเอาไปเจ็ดคะแนนนะครับสายตี skill ตีแบบระยะใกล้นะครับลูเคียจัง ต่อไปครับโทชิโร่คุงคู่นะครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นสายตี skill นะครับซึ่งเป็นสายตีแบบระยะใกล้และก็มี skill ผู้สังหารครับถึงสองอย่างนะครับคือการโจมตีพวกยมทูตกับอลันคาแรงขึ้นด้วย ซึ่งตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะตรงที่ว่ามี skill ผู้สังหารถึงสองอย่างเนี่ยแล้วก็ทุก skill นั้นจะมีผลของการติดน้ำแข็งนะครับทุก skill มีผลของการติดน้ำแข็งนะแล้วก็ skill ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆครับการตีธรรมดาก็วงกว้างการตี skill ก็วงกว้างแล้วก็มีการเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้นด้วยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งใช้งานได้นะครับเอาไปลงด่านยากๆได้เลยนะค่อนข้างจะเก่งนะครับแล้วผมค่อนข้างจะอวยด้วย <laughs> ผมให้ไปแปดคะแนนนะครับแปดคะแนนนะค่อนข้างจะเก่งเลยโทชิโร่คุงคู่นะครับแปดคะแนนเล่นได้นะ แล้วก็ต่อไปครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีตรงที่ skill link ครับ skill link ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับเพิ่มเติมขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์ดีโคตรๆครับแจ็คกี้นั้นเป็นสายตี skill ครับสายตี skill และก็ตีแบบระยะใกล้ครับ ซึ่งตัวละครของแจ็คกี้นั้นค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะแจ็คกี้นั้นเป็นสายพันธุ์ของคนครับเป็นคนธรรมดาและก็มี skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวก Hollow แรงขึ้นด้วยซึ่งไอ้ตรงที่ว่าเป็นคนและก็มีการโจมตีพวก Hollow แรงขึ้นนั้นเอาไปลงหอคอยดีมากๆครับเพราะมันจะมีหอคอยบางชั้นที่ต้องใช้เงื่อนไขของไอ้เจ้าแจ็คกี้ครับเพราะฉะนั้นครับแจ็คกี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆในหอคอยนะครับ ส่วน skill การโจมตีนะ skill ที่สองนั้นก็มีการ buff โจมตีให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับและก็มี skill อาร์ บี ในการเพิ่มเวลาของการ buff โจมตีเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยประมาณห้าวิ เป็นตัวละครที่เอาไว้ลิงก์ก็ดีเอาไว้ช่วยเหลือทีมในด้านของการ buff โจมตีก็ดีหรือเอาไว้ลงหอคอยก็ดีนะครับ ซึ่งผมให้ไปแปดคะแนนนะครับแปดคะแนนนะแจ็คกี้ครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนเลยแปดคะแนนครับ ต่อไปครับโคกะครับโคกะตัวละครตัวนี้ผมให้เก้าคะแนนนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆโคกะครับเป็นสายตี skill แบบตีแบบระยะไกลนะครับและโคกะครับเป็นตัวละครที่มีดีตรงที่ว่า skill โจมตีก็ดีและก็ skill link ก็ดีครับเพราะ skill โจมตีของโคกะนั้นจะเป็นอะไรที่วงกว้างมากๆและก็ระยะไกลมากๆครับและก็เป็นสายตีไกลด้วยค่อนข้างจะเล่นง่ายมากๆครับมี skill อาร์ บี ในการเพิ่มระยะของ skill เพิ่มเติมขึ้นด้วยดั้งเดิมก็กว้างอยู่แล้วแล้วก็มี อาร์ บี ในการเพิ่มระยะเพิ่มเติมขึ้นไปอีกและก็มีการเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับและก็ส่วน skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลดเวลา cooldown ตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับเป็นตัวละครที่เล่นก็ได้ลิงก์ก็โคตรดีนะครับเอาไปเลยเก้าคะแนนนะครับโคกะ ต่อไปครับตัวละครหน้าตู้นะครับเริ่มจากสตาร์กนะครับสตาร์คครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเท่โคตรๆความเท่มันเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนครับโคตรเท่เลยส่วนความเก่งกาจนะผมให้ไปสิบเต็มสิบนะครับค่อนข้างจะเก่งนะ skill ของสตาร์คค่อนข้างจะวงกว้างมากๆครับเป็นตัวละครที่ skill วงกว้างและไกลมากๆครับคือสตาร์คนั้นเป็นสายตีระยะไกลนะครับเป็นสายตีในแบบระยะไกลนะซึ่ง skill นั้นจะเน้นไปด้านหน้าครับส่วน skill ที่สามนั้นจะเน้นทั้งหน้าจอนะครับสามนั้นจะทั้งหน้าจอหนึ่งกับสองนั้นจะเน้นไปด้านหน้าซึ่งไอ้คำว่าด้านหน้านั้นจะเป็นด้านหน้าที่โคตรจะไกลครับเป็นการยิงปืนออกไปด้านหน้าที่ไกลมากๆครับส่วน skill อาร์ บี ก็จะมีการกันไฟครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มระยะของ skill ให้วงกว้างขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มฮิตของ skill เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเท่และก็ skill ค่อนข้างจะไกลมากๆครับเล่นง่ายนะเพราะ skill มันไกลครับ ไกลและเท่เอาไปเลยสิบเต็มสิบครับสตาร์คนะครับ ต่อไปครับไอ้เจ้าหมึกครับไอ้เจ้าหมึกตัวละครตัวนี้เป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับแต่ถึงจะพูดว่าตีแบบระยะใกล้ก็เหอะแต่มันเป็นระยะใกล้ที่ไม่ใกล้สุดและก็ไม่ไกลสุดครับมันจะออกเป็นแนวกลางๆซะมากกว่านะการตีธรรมดาครับส่วน skill การโจมตีนะ skill หนึ่งนั้นจะเป็นการปล่อยไปข้างหน้าซึ่งก็ไม่ไกลมากแต่เป็นการปล่อยไปด้านหน้าเนาะส่วนสองนั้นจะเป็นการปล่อยออกไปรอบตัวซึ่งวงกว้างมากๆรอบตัวนะวงกว้างเลยส่วนสามนั้นจะเป็นการโจมตีทั้งหน้าจอนะครับซึ่ง skill สองกับสามนั้นถือว่าวงกว้างโคตรๆครับสองกับสามเนี่ยโคตรกว้างเลยส่วน skill อาร์ บี ก็จะมีการกันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันคำสาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดีมากๆครับมีทั้งการไฟฟ้าและกับคำสาปครับการทั้งสองอย่างเนี่ยไฟฟ้าคำสาปด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีเลยเอาไปสิบเต็มสิบนะครับแล้วก็ skill ไม้ตายก็คือจะฮิวเลือดได้ด้วยมีการฮิวเลือดด้วยโอ้โหค่อนข้างจะแปลกนะฮิวเลือดก็ได้โจมตีก็ดีครับค่อนข้างจะเก่งอยู่นะเอาไปสิบเต็มสิบครับไอ้เจ้าหมึก <laughs> ต่อไปครับซาเอลอพอลโลแกลนครับเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าดีที่สุดและดีที่สุดในกาชานี้นะครับเพราะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ตีแบบระยะไกลและ skill ก็ช่วยเหลือทีมก็ได้และก็ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วย เป็นสายตี skill ที่ตีแบบระยะไกล skill ที่สองนั้นจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้าซึ่งคลื่นพลังนั้นจะคงอยู่ประมาณห้าวิครับจะคงอยู่ประมาณห้าวิซึ่งมันดีมากๆไอ้พวก skill ที่มันคงอยู่ประมาณเนี้ยผมคิดว่ามันดีมากๆเลยนะครับประมาณห้าวิเจ็ดวิประมาณเนี้ยดีมากๆเลยส่วน skill ไม้ตายนั้นจะเป็นผลของการฟื้นคืนชีพครับสามารถฟื้นคืนชีพให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งรอบนะครับถ้าหากตายนะแต่ต้องใช้ก่อนเพื่อนจะตายนะครับถ้าเพื่อนตายไปแล้วใช้เพื่อนไม่คืนชีพกลับมานะต้องใช้ก่อนเพื่อนตายนะครับและก็มีการเพิ่ม ระยะของการตี skill เพิ่มเติมขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการกันพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มเติมขึ้นด้วย ถือว่าเป็นตัวละครที่ skill ดีมากๆ น่าได้โคตรๆครับ ผมให้เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในกาชานี้นะครับ สิบเต็มสิบครับ ซึ่งกาชานะครับผมคิดว่าเป็นกาชาที่น่าสะสมนะสามตัวละครนี้ค่อนข้างจะน่าสะสมเลย และก็น่าได้โคตรๆและเก่งมากๆครับ ซึ่งถึงมันจะน่าได้ก็เหอะ แต่ยังไงยังไงผมก็อยากจะให้เก็บพงเก็บเพชรไว้กาชาต่อไปหน่อยนะครับ เพราะกาชาต่อไปเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นกาชาไอ้เจ้าควินซี่ละมั้ง ซึ่งมันเหลือควินซี่ครับไอ้เจ้าแอดคินครับตัวละครแอดคินที่เป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่งมากๆใน พี วี พี ครับ น่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้าชูเฮบางไคก็มาอีก เพราะฉะนั้นกาชานี้เปิดก็เปิดได้ แต่ยังไงก็พยายามเก็บพงเก็บเพชรไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันน่าสะสมนะสามตัวละครเนี้ยน่าสะสมแล้วก็ดูค่อนข้างจะโคตรเท่เลย ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนิเกต้าคลิปนะ สวัสดีครับ